เครื่องอ่ะมันจะมีสองแบบ
มีคนลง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 
โอเคเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนพี่
โกดังขวาโกดังขวา เอาก่อนเอาก่อนค่อยว่ากัน โกดังขวาโกดังขวา
กี่ตัวก็ทางขวา
เป็นสองตัวสุดทางตัวหนึ่งกลางตัว
โอเค
ไอ้ตรงกลางเจ็บนะตรงกลางอยู่ mark สี่
เพื่อน
ฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
โดนยิงเว้ย
เฮ้ย กูไม่มีหมวกน่ะ
เรื่องกับตอนพี่ดี
คือกูยิงมันหัวสั่นเลยว่ะแต่กูไม่มีหมวกว่ะวัดหัวว่ะคนละเม็ด
อยู่ข้างนอกพี่กิน
ข้างนอกเหรอ
นอกกระดังใช่ฝั่งซ้ายตัวหนึ่งระวังนะข้างในยังมีอีก
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
ตรงกลางใช่ปะ
ตรงกลางน็อก
หมายถึงในโกดังพี่น้องเหรอ
โอเค
ตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง
อ๋อเข้าใจ
ตรงกลาง
ตรงกลาง
แล้วเข้าใจแล้วนึกออกนึกออกนึกออก
ค่อยๆเล่นเลยพี่กิน
อยู่กับผมสองตัวแล้วมันวิ่งกลับไป
ผมไม่มีหมวก
หลังโกดังหายว่ะ พี่ว่าเรากลับไปโฮโตกลางไหมปล่อยไปเลยโกดังอ่ะ
ไม่ผมว่าพี่ออกซ้ายได้นะจริงไม่ต้องไปเล่นตรงกลางนะ
ออกซ้ายออกซ้าย ออกซ้ายสุดดีกว่า
เราออกไปอย่างนี้ได้นะ
โอเค
แบบออกวนรอบนอกไปเลยอ่ะเป็ดอยู่แบบนี้ก็ได้แล้วเล่นสองก็ได้
โอเคโอเค
ไม่มีหมวกนะผมอะแล้วก็มีแค่มิวแทนกับเอเช
หาปืนก่อนบ้างมึงอ่ะมีหมวกอยู่หลังกล่องนี้นะเก็บได้นะกล่องเนี้ย
เว้ย
เสียง
ในโกดังใน
พี่ล็อกให้พี่ล็อกให้ได้พี่ล็อกให้ได้พี่มีคูณหกยังให้อยู่ หมวกสองด้วยบ่
กูว่าอาจจะหนีนะ
เออคือพี่อ่ะไม่เห็นมันเดินมาสักระยะใหญ่แล้วเว้ยบ่ไม่มีใครโผล่มาเลย
ไม่เราไม่ได้ฆ่าใครดิมจะหนีไหมอะ
ระวัง
อ้าวก็มันวิ่งหนีออกไปทางกูหมดเลยไงมันก็อยู่แค่เนี้ย แล้วรอรถร้อยอ่ะ
ระวังในโกดังอ้อมมานะพี่กิน
เออ
มันอาจจะอ้อมมาเอาไอ้เป็ดนั่นแหละ
อ้อม มาก่อนเราด้วยอ่ะเอาไม่เป็นไรพี่กินผมเก็บยาน้ำ
เออ โอเค
ปั๊มก่อน
พี่กับโบอ้อมมานะเป็ด
อ่ะพี่
ฝั่งใกล้พี่ไม่เห็นใครอ่ะ
ผมว่ามัน
เฮ้ย อุ้ย
ต้นไง
ข้างนอก
ฝั่งเนิน
หลังเนิน
ข้างนอกข้างนอก
เลย
เลย
ข้างนอกวิ่งไปข้างนอกวิ่งไปข้างนอก
หนีไปแล้ว หนีไปแล้ว
แล้วมันยิงอะไรใส่ใครวะลั่นเหรอ
ไม่ยิงให้รู้ว่ายังอยู่ไหม
อ๋อ เราสามารถดักมันได้นะพี่กินมันมาตรงนี้มันจะมาตรงนี้อ่ะเชื่อผม
อ่าโอเค
มันวิ่งเอียงๆหน่อยอ่ะเป็ดกว่าจะดักมันได้เพื่อน
เออ
ถ้ามันจะมามันน่าจะวิ่งมาอย่างนี้
เนี่ยหน้าเราเลยหน้าเราเลยหน้าเราเลยพี่กินหน้าเราเลยยิงได้ยิงได้3 2 0เอายัง
เอาเดี๋ยวกูวิ่งไปเคาะวิ่งไปเคาะเอา
3 2 1 เอา ตัวนั้นหนึ่งสองนัดแล้วพี่กิน
ล็อกแล้ว
เอาแล้ว
สวยสวยสวย
ล็อกแล้ว
นี่น็อกสองแล้วเนี่ย
อันนี้คนละตัวกับที่ยิงบีนะ
ใช่มันคือไอตัวแต่มันคือตัวอิดเดียวกันอะพี่มันกระโดดเข้าไป
ใช่ ก็คือตัวที่เป็ดยิงน็อกอะ
ค่อยๆพี่กิน
พี่ว่าต้องไปชิดเนินมันก่อนวะ
คิดเลย
เพราะว่าถ้าค่อยเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาชิดเนินเราแล้วเราจะวิ่งไปไม่ได้ซ้าย โอ้ได้พี่เดินได้พี่
ผมฉีกได้พี่เอาเลยพี่
มาละ ผมมาละเอาเลยพี่กิน
พอเลย
แล้วก็
สวย
ไอ้ตัวที่ยิงผม
จุดหนึ่ง
มีตัว
เจ็บพี่กิน หมด
เฮียโบเสียงปืนทุเรศมากเลยว่ะบรึมบรึมบรึม
มันมีแค่นี้ไง
กูบอกแล้วมัน
บรึมบรึม
พี่
หนีสัตว์
เดี๋ยวไปเอาไอ้รถร้อยก่อน
เอ้ย
ผมมีแค่นี้พี่ชาย
ไอบีมึงไม่เสียงปืนไอโบป่ะบีบรึมบรึมบรึ
ปืนกระโปงอะ
เบอร์เร็วพี่กินเบอร์เร็วเบอร์เร็ว
มบรึมบรึมมีแล้วมีแล้ว
ปงเปงปงเปง
คุณสามบอกแล้ว
มียาปะมันมียาปะ
พี่มี first aid ให้อ่ะรับแล้ว
หาดิ
เฮียบรึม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 
แค่นี้แหละถ้าเป็นปืน auto มันตายตั้งแต่ชุดแรกแล้วไอ้สัตว์
มีเพิ่มแม็กนะ
ข้าวน้องชาย
เดี๋ยวเพื่อนเอา
ให้เป็ดให้ไอ้โบ
พิกแพดเอาปะ
ก็เก็บไว้ก่อนแหละยังไม่เจอของใช้
คุณสี่ด้วย
ไปมาให้สิทธิ์ต่อไปหลังรถโบ แต่เดี๋ยวพี่ขอยาน้ำไปหน่อย
ไอพี่ทิ้ง ไปเลย
เออใช่ผมลืมเลย อ่ะ
เอาของกูไปด้วยป่ะกูมี43เหมือนกันด้วยยาน้ำอ่ะ
เอามาให้กูสองยาสีฟ้า
เนี่ยมาให้สิทธิ์ไปนี่โบ
ตอบแล้ว อะไรพี่มาสิ เข้าตรงไหนของไม้น้ำ
หลังรถ
เนี่ยเข้าไปโผล่ที่มาร์คสี่อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวก่อน วงอย่างนี้ไม่บนก็ล่างแต่กูว่าน่าจะบน วนไปโผล่มาร์คสี่นู่นอ่ะ
ไป
รอก่อน
สองที่เนี้ย ไอ้สองที่เนี้ยกูไม่เห็น กูขึ้นเขาก่อน
อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้อย่าให้โดนเจาะยางก็พอ
ไปบ้าน
เดี๋ยวไปห้องน้ำนี่ก่อน เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนข้ามก่อนแล้ว move เลยเรา move อะ
โอเค
move ติดเลย เมื่อกี้ mark หนึ่งมึงมีใช่
ใช่ใช่มีมาหนึ่งมี
นี่นะตรงนี้มองไม่เห็นอะไรเลย
เออ ไป
เขาบุรีรัมย์มาร์คสี่ไม่มีมาเลย พี่ยิงกันเขาบุรีรัมย์สโมกเกิดเต็มเลยเพื่อน
ถ้า mark สี่ไม่มีก็ไป mark สี่เพื่อนถ้าไป mark สี่มันจะส่องอย่างนี้ได้
เออไม่มีไม่มีไปเลยเพื่อน
ที่นี่คือบ้านนี้ปะเมื่อกี้
ใช่ใช่บ้านบุรีรัมย์มันบวกกันอยู่
เออ โอ้
มันได้น็อกตัวหนึ่ง
โห
บวกกันในบ้านเหรอ
ไม่บนเขาบนเขา
โหนี่อะวิ่งโล่งๆเลยเห็นปะ
อะไรพี่
สโมกอะ
จอดซัดแม่ง จอด
แล้วก็รถเจาะยางนะ
อะไรมันไม่
ที่ว่าโดนเจาะมัน
มีเวลาไปสนใจหรอก แล้วว่าหลังคาก็มีนะ
ที่ว่าเจาะด้านหลังนะเป็ด
โอเค เห็นแล้วน็อกตัวหนึ่ง
น็อกตัวหนึ่ง กูทำไม่ได้ละ ไปเพื่อน
บ้านมุกขับมอเตอร์ไซค์ละ
อ๋อ หมวกกูหมวกหนึ่งยิงกูหัวกูมาเม็ดเดียวหมวกกูหายเลย
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวกูไปเขาถัดไปก่อน
เอ๊ะ
เรายังจุ่มได้วงเนี้ยก่อนที่จะเข้าอ่ะมันวงสามอยู่
นี่ปะ
เขาขวานี่ไม่มีคนนะเขาเนี้ยเขามาร์คสองเนี่ยไม่มีคนนะ
มันคือ SLR ไงนัดเดียวมันเลยหายอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เชี่ยเม็ดเดียว ไปแล้วหมวก
เขามาร์คสองไม่มีคนโบ
เอมี่
ไปจอดเดินม้าสามก่อนอ่ะ
เหมือน มีไว้ประดับ
เปิดได้บ้านนี้นะเนี่ย มามึงได้มึงเล่นรอบนอกได้สบายเลยอ่ะ
อะไรอ่ะคือว่างเหรอ ว่างเหรอหรืออะไร บ้านก็ไม่อยู่ในวงที่ยิงกูนั่นแหละ
ไม่บอกวงให้ไว้เฮีย
ไป
หรือว่ากำหมัดเพราะเพื่อนมันตายวะ
ดูขวา
หน้าเราเหมือนโล่งหมดเลย
เออขยับไปดูได้นะข้างหน้าลงได้นะเพื่อน
เฮ้ย
มาสามอ่ะ
อืม
เอ๊ะ
โอเค
ไปเอาเขาดิไปโบไปเอามักนี้ก่อนโบไปเอาลึกก่อนโบไปเอาลึกเดี๋ยวพวกกูไปเองเอาใกล้อ่ะ
เออเนี่ย กู กำลังมา mark เหลืองเพื่อน
ระวังด้วยนะมึงไม่ได้เช็คนั่นน่ะมึงเช็คยัง
เช็คแล้วเช็คแล้วกูเป็นคนส่องเอง ไม่มีคนฝั่งซ้ายอ่ะ ของเรานะ
ไว้วงเรา ไปดูเผื่อได้หมดนี่เลยนะ
เออกำลังขึ้นไปดู
แบบบนจะได้เล่นสองฝั่งได้
เฮ้ย มันไม่อยู่เขาแล้วมันวิ่งมาแล้วเปล่าพี่กิน
ไอ้มอไซค์กลับมาที่นั่นก็ที่เรา
เออ
นี่เขานี้เขานี้
เหี้ยละไอ้โบอยู่ต้นไม้พอโบ
เออกูดูอยู่
นี่แหละอยู่หลังเนินพอ
ผมเข้าห้องน้ำนะผมไม่มีหมวก
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่นอนรอตรงนี้
เดี๋ยวเจอหมวกโอเคไม่มีหมวก
ตรงบ้านว่างนะเว้ย พักหนึ่งกูเนี่ยบ้านเนี้ยแถบเนี้ยว่างหมดเลย
เออ
ที่บีกราฟอ่ะ
เดี๋ยวรอเชือดกันหน่อยเลย
เออกูรอดูอยู่
ใช่ต้องรอ
กูเห็นแล้วมันโผ
เจอโบเจอหนึ่งตัว
ล่ขึ้นมามองมันจะยิงใครระวังด้วย
ขึ้นมาเล็งใครไม่รู้เล็งหาจะอยู่
ไม่พี่นอนอยู่พี่นอนอยู่
มันหาเราอยู่มันหาเราอยู่โบพอโบอย่าดูมันเยอะโบเดี๋ยวมันเห็น
ระวังไว้
รอวงเคลื่อนโบแล้วมึงค่อยลุกใหม่
มอไซค์ละ
เออ
กูบอกมึงดูได้โบดูได้เลยมันขับมอเตอร์ไซค์มันเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์
รอ กูถือปืนกลอยู่
เอาหน้าตัวเดียวนะขึ้นมาดูตรงนี้สองตัว เจ็บมาก สวย
Nice
เรียบร้อย
ได้มอเตอร์ไซค์ได้ของได้หมวกได้เกาะ
เออเดี๋ยวพี่เอามอไซค์ให้เป็ด
เก็บหมวกก่อน โอ้หมวกนี้ด้วยเนี่ย
โบเก็บของว่ามึงอ่ะถ้าไม่เก็บของว่ามึงต้องไปเช็คต่อ
ไม่เก็บกูจะเอา buggy ไปเช็คแล้ว
เออเช็คต่อดีกว่า
อ้าว น้ำมันหมดพอดีเป๊ะ
ไม่
เดี๋ยว
รถมาเหรอพี่
เออศูนย์เลยอ่ะ
ใครไม่มีตะขบไก่เปล่า
<laughs>
กูมีคนสี่
มีคุณหก
อ่ะเก็บคุณหกไปให้
กูมีคนสี่ เดี๋ยวบ้าน
เก็บคุณแปดไปให้
เขาที่มาร์คมีคนยิงกัน อยู่หลังเขา17 คน
ครับสวัสดีครับ
โล่งเลยแถวกูโล่งมากไม่มีใครเลยเพื่อน
ในเมืองก็ไม่เห็นใครเลยวะ
ในเมืองน่าจะมีคนพี่ผมว่านะแต่ว่า
ฝั่งเรานะ แต่ว่าน่าจะอยู่เนี่ยนะเนี่ยอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
เช็คซ้ายเช็คบนไว้ให้เคลียร์ เผื่อข้ามไปเล่นสองฝั่งได้เพื่อน
บอกมาคุณแปดเร็ว
เอาก่อนดีกว่า
ตัวบ้านเคลียร์หมดเลยนะเต็นท์น้ำเงิน
ใช่ใช่โซนบ้านตรงตีนเขาเราเนี่ยเคลียร์หมด
ค่อนข้างเงียบ
ต่อมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปก่อน
200ทาง200ขับรถมึงมา เฮ้ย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 
มีรถขับลงมาเข้ามาเล่นตรงนี้ มาร์คสอง ขับลงมาจากบนเขาที่พี่บอก
โอเคพี่
เข้าปั๊มเข้าปั๊ม
นึกว่าความซะแล้วเมื่อกี้
เพิ่มวักสามพี่น้องสามด้วย
เออ
ระวังหลังนะเพื่อน
ฝั่งเนี้ยเคลียร์หมดเลยเว้ย
เห็นละวิ่งอยู่เฮ้ยวิ่งลงมาจากบนเขาอีกตัวหนึ่ง
วิ่งเหรอ
โอเคหลุมหน้าเราก็เคลียร์
กูจะไม่พยายามยิงอะไรแบบนี้
วิ่งลงบนเขาไหนพี่
ลงปลาหลังปั๊มแล้วเพื่อนลงไปหลังปั๊มแล้ว
มามาร์คสามมามาร์คสามสามตัวแล้วสามตัวแล้วสามตัว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
หนึ่งปั๊มสองวิ่งลงมาหนึ่ง กูเจาะยางคันนี้เลย
เห็นรถมันนะเอาให้เกลี้ยงเลยพี่
ตรงกูเคลียร์
มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้
ตอบแล้วเอ้ยไม่ออกจะวิ่งมารถ กลับละกลับบ้านมาละอยู่ยังอยู่บ้านมาร์คสามอยู่
โอ้ข้างหน้ามีคนไกลๆเห็นปะเนินไกลเนินไกล
เห็นแล้ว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 บนเขา
เดี๋ยวพี่จะมาแปะเนินนี้แล้วดูฝั่งซ้ายให้เพื่อนนะ
มาให้ มาสาม
โอเคพี่
มีคน
ผมเห็นตรงนี้นะพี่กิน
สองคน
โอเคเดี๋ยวพี่จะมามองฝั่งด้านหลังพวกเองให้
สองตัว
ข้างหน้าเห็นมั้ยนะโบ
ถ้ามันขึ้นมาหลังเราผมเห็น
เฮ้ยไม่เห็นว่ามันเล็งบ้านอยู่
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
อะไรนะเป็ด
ถ้ามันขึ้นมาหลังเราผมเห็นจาก
เฮ้ยเอาได้นะโบ
โอเค
ในเมืองนะจากในเมืองที่ผมหมายถึง
อ๋อโอเคโอเคพี่จะมาดูเส้นเนี้ยเป็ดฝั่งมาร์คสองอ่ะ
รู้เรื่อง เซิร์ฟฝึกยิงของรัฐเขียนคำว่า combat อะพี่เนโต ตรงช่องค้นหาพี่แล้วเข้าเซิร์ฟ mod อะ มันก็จะใช่พี่
รัดเหรอ อ๋อรัดฝึกยิงใช่ไหม
ได้มันจะมีอยู่สองเซิร์ฟ
ที่ชาเล่นปะที่ชาเล่นปะพี่เห็นชามันฝึกยิงอยู่
ใช่ใช่ชาวเล่นนั่นแหละ
มีคนวิ่งมาตรงนี้ ข้างล่างเรานี่คือไม่อยู่ในวงเลยนะ
เฮ้ยเพื่อน ตรงนี้มาแปะได้นะเว้ยเนี่ยมาแปะแล้วดูข้างล่างได้นะ
เดี๋ยวกูไปแปะเดี๋ยวกูไปแปะเดี๋ยวกูเช็คหลังให้เคลียร์ก่อน
มันอยู่เขาฝั่งนู้นบ้านหน้าเราว่างเนี่ยมันอยู่เขาฝั่งนี้มักเหลืองกู
ไม่กินต้องมาเลยพี่ไม่งั้นวิ่งฟรี
โอเค
น่าให้มันวิ่ง
หลังเลยให้โบหลังเลยให้โบดูได้
มันแปะอย่างมากสุดก็คือที่พีมาร์คแค่นั้นเอง มันวิ่งเข้าโกดังมาแล้วนะล่าสุด
มาโดนฝั่งนู้นลุมยิงด้วยจริงๆแล้วอ่ะ
แต่ตรงโบสได้เลยใช่ไหม
นี่ตรงห้องน้ำเนี่ยพี่จะเห็นมุมเลยห้องน้ำอ่ะพี่ไปจอดห้องน้ำอะไรพี่จะหามุมยิงมันได้เว้ย
อ่าอ่า อ่า
เฮ้ยหลังวิ่งอยู่
ข้างล่างอ่ะ
อยู่กล่องนี้เจ็บมาก
ตรงนี้อ๋อ
ขวาล่างพี่ขวาล่างพี่ ขวาล่างอีกขวาล่างวันนั้นอีก
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
แล้ว ตายเลย
ตรงนี้สองตัวนั่นแน่
พี่ระวังซ้ายมองไกลๆ เฮ้ยในโกดังในโกดังพี่กินในโกดังขวาล่าง
โอเค
เห็นแล้วในกระดังอ่ะ
ไปลงไป
หัวแตก
หัวแตก ไอเป็ดยิงหัวแตกอยู่ตรงร่องสังกะสีตายเลยเป็ดตายเลยตายเลย
ตายเลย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 เฮ้ยไอ้นี่เหมือนกันจะไม่ขึ้น
ยอดพี่ชาย
เฮ้ยได้พี่กินได้พี่กินมีคนชิด
เดินมาละ ใต้ตีนพี่เลย
โอเคโอเค
ไป มาชิดละ
ผมเห็นนะผมเห็นนะ
เออเป็ดเห็นขวาล่างให้พี่ได้
เป็นตี้ที่นั่นวิ่งมาปะวะ
มีสิทธิ์บอ
เออมันมาข้างบนอย่างเงี้ยกูว่าเป็นตี้นะวิ่งมาลักไก่
เมื่อกี้ฟังพี่ก่อนนะเมื่อกี้ไม่เสียง SR อยู่เดินตรงนี้แล้วไหม SR
ผมว่าเป็นตี้ข้างหน้าวิ่งมาลักไก่น่าใช่
ไปชนเนินนี้ก่อนไหม
เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรจะทำอะไรอ่ะวิ่งคู่เลย สองคนนั้นอ่ะไอโบวิ่งคู่เลย
เออ ไอ้บีเอ็งว่าพี่กับไอ้โบไปแปะเนินนี้ดีวะ
เออ
ถ้าแปะพี่จะเห็นทุกอย่างเว้ย
เอออยากไปวะ
อ่ะก็ไปเลยก็ไปเลย
ไปดิ
ไอ้โบไป
แล้ววิ่งคู่แล้ววิ่งคู่เดี๋ยว
โบมาเดี๋ยวโบ คนเดียวไม่พอ
ไอ้เป็ดขึ้นไปแทนตำแหน่งไอ้โบได้ป่ะเพื่อน
มาแล้ว
เดี๋ยวไปแทนเดี๋ยวไปแทนเดี๋ยววิ่งมาแล้ว
เนี่ยคือเอาง่ายชั่วโมงหน้าไปอาจจะเจอตัวแล้วที่แบบเนียน
เช็คขวาล่างก่อนนะพี่กินเผื่อขวาล่างมีนี่มี
รอเช็คเราอยู่ เออรู้เรื่อง
เนี่ย
เนี่ย
เนินอยู่เนี่ยใกล้จัด
เสียงอยู่หน้าเลย
เจอ
ตายเลยอ่ะขวาล่างก็มีศพละ
ตายเลย
โอเคอยู่ข้างบน
โอเค
เราต้องไปตีมันเดี๋ยวเราต้องไปตีมันด้วย
ข้างบนสูงแล้วเป็ด สูงเลยอะ mark เนี้ย mark เบียร์
ปักปืนปั๊บ
ทีนี้เราไปแปะพี่ไปแปะเนิน mark สองให้ก่อนดีกว่า
มาสาม
มาไม่มีคนใช่ไหม
ล่าสุดอะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยมอเตอร์เฮ้ยนี่
อ้าว อันนี้งูไอ้สัตว์มีงูมีงู
มีแล้วอันนี้งู พี่กินอันเนี้ย
รอดอยู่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 
งูตัวเดียวแน่นอนอันเนี้ย
ต้องการสโมองป่ะ
อยู่ในบ้านชั้นสอง
ปลาให้ไปกิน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 
ปลาให้กลับอ่ะปลาให้กลับอ่ะ
เออปลาให้กลับมาหามึงได้อ่ะ
กูวนนะ
วนกลับมาก่อนพี่
วนกลับแล้วเดี๋ยววิ่งสามไปตีบนเขาก็ได้
โอเคเพื่อนตามนั้น
แต่บนเขา
มึงออกขวาต่ำใช่ไหม
แต่จริงๆบ้านน่าจะตัวเดียว
ตัวเดียวเพื่อนเพราะว่าไอ้เหี้ยไอ้ตี้ที่พี่กินตบอ่ะคือมันเล็งบ้านนานแล้วเว้ย
ตัวเดียวเพราะกูดูนานมาก กูก็ดูนานมากเหมือนกันบ้านอ่ะ
ไป
เออ
เดี๋ยวพี่โฉบ first aid ขวาล่างนิดนึง
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามป่ะใช่ป่ะ
ฝั่งตรงข้าม
จะเพิ่งยิงอย่า
น้องอยู่
เอาอยู่
โอเคโอเค
น้องอยู่น้องอยู่
เออสวย
จริงๆไม่จริงไม่ยิงเดี๋ยวปล่อยคิวนี่ไป
เออ
เฮ้ยแต่มันก็เห็นว่ามึงอยู่ดีอะ
ไม่มันคือตัวน็อกที่ไอ้พวกนี้ยิงน็อกทิ้งไว้เปล่า
เผื่อมันจะตบมึงอะ
อ่าใช่
มันคือตี้ปั๊มแหละกูว่า
แล้วเพื่อนไอ้พวกบนเขาเรายิงทิ้งไว้ไง
เออ
ดูขวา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 ก่อนดูขวาก่อน
ระวังตัวเนียนะ อ่ะพี่ เองพี่เอง ซ้อนปะซ้อนอยู่ปะ
พอพี่ไม่ต้องไปดูมันไม่ต้องไปดูมันแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
มีหินนะ ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วขวาตาไม่เห็นใครขวาตาไม่เห็นใคร
รอวงจี้ตูดก่อนแล้วค่อยดัน
เอ
อย่าลืมดูหลังไว้ด้วยนะ
ตัวมองหลังไว้
หลังต่ำอ่ะ
พี่มองหน้าให้
มองอยู่มองอยู่มองอยู่มองด้วยตา
นี่พี่มาดูข้างล่างเราอยู่ มี airdrop อยู่ตรงนี้ตรงนี้อยู่ในวงปะไม่อยู่ถ้าอย่างเงี้ยมันวิ่งอ้อมอย่างงี้ไป
เอเพื่อน
ไอ้พวกตัวที่น็อกอะ
อยากแปะหินว่ะหินได้เปรียบอ่ะ
รอก่อนรอก่อน
แปะหน่อยโอเค
ไหนหินไหน
เนี่ยนี่ใกล้ๆเลยนิดเดียวพี่ว่าแปะได้นะเออ
อ่ะไปดิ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 
โอ้ยมันมีแบบเป็นเนินอีกสองชั้นในเป็ด
เนี่ยพี่ว่าอาจจะอยู่เนินเนี้ยเนินหน้าเราเนี่ย
มันน่าอยู่หลังเนินต้นไม้แห้งอ่ะ
ไม่ขึ้นเข้าไม่ได้ขึ้นไม่ได้
มันน่าอยู่หลังเนินต้นไม้แห้ง
แต่พี่อยู่หินไหมฮะ
ไม่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ติดเลยติดหน่อยติด
โอเค
เสร็จเลยพี่
หน่อยติดหน่อย
เฮ้ยได้แล้วใช่ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยขวาต่ำเนี่ย
ดูหน้าให้หน่อยเป็ดมันดูขวาอยู่อะ
เออ
ดูขวาคนนึง
พี่ดูเอง
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องขวาหลังพี่ขวาหน้าดีกว่าพี่ดูแค่ขวาหน้าพอ
เดินข้างหน้าเลยเดินข้างหน้าเลยตรงหินนี้
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เดินหน้าตัวที่มีหินเดินหน้าที่มีหิน
ระวังระวังซ้ายยิงระวังซ้ายยิงเดี๋ยวดูให้
อยู่ตรงก้อนหินเลย
ตายเลยตายเลย
ตายเลย
โอเคสวย
โอเคมันอยู่บ้านฝั่งตรงข้าม
เจมันน่าจะกลับเนาะอันนี้ได้เป็นเศษที่มาจากข้างล่างปะ
ใช่
อันนี้น่าเป็นเศษที่วิ่งอ้อมมาป่าเขียวไอ้เป็ด
เออ
มีบ้านอยู่ มีคนอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามกับบ้านใต้ตีนเราตอนนี้เรามีทั้งหมด3คนหรือ5คน
อยากเช็คเนินใกล้นี่ว่ะติดพี่คนหนึ่งได้ปะเนี่ยพี่จะแปะแค่เนินนี้แล้วมองใต้ตีนอ่ะ
แล้วอ๋อ
เนี่ยใกล้ๆนี่เอง
เมื่อกี้ผมเช็คไปแล้วเดี๋ยวดูใหม่
มา
ข้างล่างสุดเลยนะ
เมื่อกี้ผมดูไปแล้ว
โอเค ไป
วงสวยนะเล่นได้อ่ะ กูอยากไปเล่นขวาสุดอ่ะ มาพี่กินมาผมได้ปะ
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เออมันตายเลยอ่ะไอตัวเนี้ย
ไม่กูมองว่าขวาคนเดียวนะเดี๋ยวบ้านเผื่อช้อนได้เป็ดนะ
ไม่ให้มากูเฉยๆแล้วเดี๋ยวให้กลับ
เออ
ห่างนิดนึงโบรอหน่อย
เฮ้ยพี่ เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เดี๋ยวนะโอเคพี่กลับพี่กลับพี่กลับ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ กลับเลยพี่
นั่นแน่ไอสัตว์นี่จะรอซัดหัวกูอยากซัดกูมากเหรอเดี๋ยวกูซัดมึงก่อนอยู่ไหน อุ๊ย อ๋ออยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยหัวสั่น
นี่ไงกูกำลังจะยิงเลยไอสัตว์บ้านสองชั้นนะ
ในบ้านชั้นหนึ่ง
อืม
เราไปเม็ดหนึ่งชั้นหนึ่งบ้านสองชั้นนี้
เรื่องสีขาว
มีรถเดี๋ยวกูจอดยางให้
เอ้า น็อกเยอะแล้วห้าว
ต้องใส่น็อกเยอะ
น็อกเยอะไปหน่อยมันบอก อุ้ย
มีคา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  คาน่าจะอยู่บ้านสองชั้นนั่นแหละ แล้วก็มีตัวงูตัวหนึ่งที่อยู่บ้านมาร์คสองนี่นะเป็ดมันระวังมันจะมาฉกเป็ดนะแต่พี่ว่าไม่น่าฉกได้หรอกน่าจะโดนบ้านกดอ่ะน่าจะเล่นบ้านเนี้ย
ผมว่า
โอเคพี่
สามตัวเรา พาสี่เจอสองกันเนี่ย หายไปสอง
หลังบ้านยาวเหรอมั้งโบลองดูตามเนินอะ
ดูละเมื่อกี้ไม่มีคนกูเช็ดมืออยู่
ระวังออกขวาต่ำมานะขวาต่ำมันมี
ออกมาไม่ได้เออออกมาไม่ได้มันได้แค่เนินนี้ได้แค่เนินนี้
มีทางวิ่งอยู่ระวัง
อ๋อ
ได้แค่สุดนี้
นี่นี่นี่สองตัวแล้วบ้านยาวกับนี่บ้านยาวกับนี่
สองตัว
แล้วก็งูอ่ะ
คาอยู่บ้านซ้าย มาร์คสองคือตัวมินิ แล้วก็ในบ้านนี้ขาดตัวเดียว
ผมว่าตัวเดียวแม่งเนียนอยู่มาร์คสองอะแหละ
เออ ไอ้ตัวนั้นนับไปแล้วไอ้นี่ไงบ้านสองเห็นแล้ว
ไม่พี่แบบเนียนแบบว่าอ่ะ อันนี้ไม่รู้ตัวที่ยิงเมื่อกี้หรือเปล่าต้องรอดูปืนมันอะถ้าไอ้เคสอะคือใช่
โอ้ย รอเป่าหัวกูไอ้เด็กเหี้ย
อยู่ขวาพี่กิน ชั้นสองบ้านชิดเป็ดอะมาร์คสองอะ อยู่ชั้นสองฝั่งขวาเป็ด
ไข่เหี้ย
เห็นแล้ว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 
ยังไงนะเห็นตูดปะ ที่ระเบิดไม่ถึงไอ้ชัดเป็ด
ลองดู
ระเบิด Duckmanz จริงๆไอ้เหี้ย
ยังอยู่เหมือนเดิมไหม
ลองดู เอาไปให้กูให้สองลูกเลย ไม่ถึงเหรอวะ
ไม่ถึง
<laughs>
ไอ้เหี้ย ไปปาระเบิดพันลูกเลย
มันไม่
ระเบิดไฟจะถึง
เออ
มีแบบปลาเข้าไปแล้วมันเข้าไปในห้องแล้วตั้มพอดีเหรอเมื่อกี้มันไม่ได้เหรอ
มึงต้องได้เพื่อนแต่มึงต้องปาสูงกว่านี้อีกเยอะ
พยาบาลสองยังล็อกอยู่เลย
อ๋อ
เพราะเมื่อกี้มันตกใต้หน้าต่างนะถ้าเมื่อกี้มึงเอาขึ้นอีกนิดนึงนะอาจจะถึงก็ได้นะ
อ๋อแต่มันปลาถึงใช่ไหมเมื่อกี้แต่มันต้องปลาแบบช่ำหน่อยโอเค
ใช่ใช่ใช่แต่ปาถึง ปาแบบว่าช่ำๆก็คือเด้งลงหน้าต่างหน้าแล้วก็เด้งไปหามันอะอะไรอย่างเงี้ย จะเด้งไปหามันให้สุดห้องอะ
เหี้ย
เหมือนมันล่อเหี้ยอะไรของมันวะ
อันนั้นอะ พอได้ เหมือนอาจจะเป็นสองตัวนะพี่
ใช่ใช่ใช่
ที่แยกบ้านกันแต่แรกอะ
ใช่ใช่พี่ก็รู้สึกว่าแบบถ้ามันตัวเดียวมันไม่น่าจะมา
ไม่น่ามาโดน
หมายถึงอะไร
damage ขนาดเนี้ย
หมายถึงอะไรหมายถึงตัวไหน
เออ ไอตัวบ้านมาร์คสองเนี่ย
ตัว mark สอง
อ๋อมังสองแต่มันเอ้ยไม่มันตัวเดียวถูกแล้ว100%
เฮ้ยบ้างนะ
ก็
ทำไมอ่ะ
ฝั่งนี้มีนี้กับคาไง
อ้าว
เอ้ามันต้องเหลืออีก
อ่ะ
ก็หายไปตัวหนึ่งไง
หนึ่งไง
อ้าวอีกตัวหนึ่งไม่ใช่งูอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ก็หมายถึงเรานับไปแล้วไง งงไหมเนี่ยเรา
ไม่
ไม่
3 1 2ตอน
เอาง่าย
มันเหลือสี่ตัวมันเหลือสี่ตัว
เนี้ยแล้วมาขาดอีกหนึ่ง
อ๋อก็คือ
เออ
เราเจอสามใช่
หายไปหนึ่งถูกป่ะ
ใช่
โอเคก็3 3ก็3 3 3 3 2 2ถูกไหม
เออ ตอนนี้คิดว่าเป็น3-2-2กูมองว่าบ้าน mark สองอ่ะอาจจะมีคนแบบว่าตอนแรกที่ไปกินโดนมันแค่อยู่คนละหลังเฉย
เข้าใจ แต่ละ
อันนี้เคส ตัว
เห็นละ
อันนี้คือตัวงู
เดิม
แต่มันก็สร้างงงๆอ่ะชั้นสองโบที่ไปกินยิง
โดนหัวไปสองรอบแล้วไอ้เหี้ย
กูดูฝั่งตรงข้ามอยู่
เพราะว่าก็พี่ไม่ได้เสียงใครวิ่งมาชิดอะ
ที่เงียอยู่ครับ ชื่อไม่รู้แปลว่าอะไรครับผมเปลี่ยนชื่อหนีคนไทยเฉย ชื่ออ่านว่าเจรานิโม
ถามแค่หนีได้ไหม
ได้แป๊บหนึ่ง
อ่าได้แป๊บนึง
คือมันต้องออก
ออกก่อนหมดเลยออกก่อนหมดเลย
สองคนดูนี่พี่ดูนี่
โอเค
รู้เรื่อง
แต่ถ้ามันวิ่งขึ้นเขามันไม่น่าวิ่งขึ้นเขาหรอก
รถบ้านชั้นสองใช้คาบ้านขาวเนี่ยชั้นสองใช้คา
เป็ดดูไหนเป็ดดูฝั่ง
เดี๋ยวออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ตัวหนึ่ง
ไปแล้วเป็ด
พี่ต้องมาเล่นกับผมเพราะว่าพี่ไม่มี
เจ็บ อยู่ที่รถอยู่ที่รถ
อยู่หน้าบ้าน
สโมก
มันสโมกปิดตัวเองอยู่มันสโมกปิดตัวเองอยู่มันตาบอด
ซ้ายอยู่หน้าบ้าน
ตัวนึงไม่หนึ่งไม่หลังรถ
อยู่ตอนนี้
เฮ้ยเย็ดแม่
มันอยู่ไหน
น้อยตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่ง
อยู่ตรงรถนั่นแหละอยู่ตรงรถแล้วแหละตัวคาน็อกแล้ว
ดูแล้วไอตัวคา
พี่กินสโมกปิดมีไหมพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้โบดรอปโบดรอป
ดับแล้วดับแล้วดับแล้วตรงนี้เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วพี่อิน
เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์
เหลือสองตัวที่บ้านซ้ายมั้งพี่
เล่นเลยนะ เล่นเลยนะเหลือ2 2
ครับ
ออกมาแล้วเป็ด
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
รอดอยู่พี่สวนให้เป็ด
ต้น หน้าบ้านเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หน้าบ้านหน้าบ้าน
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เราสนอยู่
เออ
อยู่ใน smoke อยู่ใน smoke
จุดสมองแรก
โอ้ย
สวย
สวย
ไอ้เหี้ยโยกโยกลั่นเลยกู ไอ้สัตว์ ได้เดียวเท่านั้นแหละ เย็ดแม่ ไอ้เหี้ยผมโยกโยกอยู่ผมล่วงเลย
หาให้เม็ดเดียวเลยให้ช็อตสำคัญด้วยเฮียยิงมาตั้งนานไม่โดน
แล้วคือแบบผมไม่ได้แบบนิ่งๆนะผมโยกหัวอยู่อะแบบโยกคลิกขวาพลิกขวากดเดินอะไอสัตว์แปะ
เออ ไอ